เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Channel ของ โออีชิ นะครับ วันนี้ผมมีแอปดีๆที่จะแนะนำนะครับ นี่ คือแอปนกฮูกนะครับ แอปนี้หาเงินได้เข้า Wallet จริงหรือไม่นะครับ วันนี้เราจะไปลองให้คุณผู้ชมเล่นกันนะครับ อันนี้ผมก็มาเล่นสักพักหนึ่งแล้วนะครับ หาโหลดกันได้ที่ Play Store เลยนะครับ ถ้าโหลดไม่ได้ที่ Play Store ก็ นั่นแหละ ไปหาโหลดเอาช่องคนอื่นเอาแค่นี้ เดี๋ยว ผมมาดูกันนะครับ ไหนวะ เดี๋ยวก่อน หาอยู่ นี่นะครับ นี่นะ แอปนกฮูก ป๊อปสตาร์ นะครับ ทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะครับ นี่ ใครอยากได้ก็นั่นแหละ ก็เข้าไปเลยนะ อันนี้โอนเข้าใส่ True Money ได้เลยนะครับ เราวันนี้เราจะไปดูกันเข้ากดเข้าไปในแอปเลยนะครับ กดไปเลย อันนี้นะครับ ผมก็ เล่นมาแล้วได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ใครที่เพิ่งโหลดมาเล่นใหม่ มันก็จะเป็นหน้าให้ลงทะเบียนแล้วก็เล่นเลยนะครับ แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเราบอกให้เขากดไปนะครับ กดตามเขา มันก็จะได้มา 88 ทู เก็บ การเก็บมันคือการดูวิดีโอครับ ถ้าใครไม่อยากดูวิดีโอก็ ไม่ต้องเล่นแอปนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าแอปนี้มันดูวิดีโอเพื่อจะได้ตังค์ อันนี้ถ้าใครได้ทูประมาณ 80-90 ก็ไม่ ต้องดูโฆษณาก็ได้นะครับ รอให้มันแตก True Money Wallet 300 ค่อย กดดูโฆษณาเอานะครับ พอดูโฆษณาเสร็จมันก็จะได้มานะครับ โฆษณามี2แบบครับ แบบโฆษณาเกมให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ แบบโฆษณาไปเรื่อยไป เหมือนอยากให้ตัวเองได้เงินนะ นี่เป็นโฆษณาเฟซนี่แหละครับ โฆษณาแม่งไปเรื่อยไปสัส เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านนะ นี่นะผมมีเงินอยู่ 26,600 บาทนะครับ อันนี้คือเงินนะครับ เงินทำเชี่ยอะไรไม่ได้นะ ส่วน อันนี้นะ อัน 5,405 บาท ก็คือเงินที่จะเอาไปแลกใน True Money Wallet นะครับ กดเข้าไปเลยนะ ปรับ เนี่ยครับเราต้องมีเงิน เราต้องมี True Money Wallet 6,000 นะครับตอนนี้ผมมี 5,400 นะครับ นั่นแหละ วันนี้ผมจะมาเล่นให้ถึง 6,000 เลยนะครับ บูลูนอันนี้อะไรผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า ลองกดไปดูก่อนเลยไป มา ได้เงินเป็น180เงินไม่มีอะไรครับอย่าไปกดรับมันอย่าไปดูโฆษณาให้เสียตังค์ สมองของเราดีกว่าที่คิดนะครับ นี่นะTrue Money Wallet นั่นแหละใช่ เราต้องดูโฆษณานะครับ ดูโฆษณา ดูโฆษณาใครไม่อยากแนะนำว่านะครับแอปนี้เน้นการดูโฆษณาเป็นหลักใครไม่อยากดูโฆษณาไม่ต้องโหลดมาเล่นหรอกครับ แต่ว่าก็กดไลค์ให้ช่องผมด้วยอย่าเพิ่งลงคีย์บอร์ดอย่าเพิ่งพิมพ์กันนะน้องดูให้จบคลิปก่อน นั่นแหละครับ แล้วก็เขามาอยู่ในตัวเกมอีกแล้วนะก็กดตามมันไปเลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมทุกท่านผมจะเข้าสู่การ ตัดไปตอนที่มันได้ 6,000 เลยนะครับ ตัดไปนะ
เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมก็ได้ True Wallet มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 6,000 นะครับ ผมจะเอาไปเติมให้คุณผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวต้องรอก่อน อันนี้เป็นเสียงที่ผมอัดนะครับ เสียงที่ผมอัดตอนนี้นะครับ เรามี True Wallet 6,000 แล้วนะครับ ผมเล่นมี True Wallet 6,000 แล้วนะ True Wallet ถ้าเรามีเงิน 6,000 เราก็ จะรับได้นะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าใครไม่อยากเล่นก็กดออกไปเลยนะครับ เพราะมันดูโฆษณาเยอะนะครับ อย่าเพิ่งพิมพ์กันนะ ผมขอร้อง นี่นะครับก็คือการแลกนะครับ กดเข้ามาที่ไถ่ถอนนะครับ ตรงที่เป็น wallet นะครับ มี 6,000 บาทก็กดไปที่ 6,000 นะครับ อันนี้เขาก็จะให้ใส่เบอร์โทรของเรานะครับ แต่ว่าผมไม่ให้เห็นหรอกครับ แล้วผมจะขอตัดไป ตอนที่ผมใส่เบอร์โทรเสร็จนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ นี่ก็คือการทำเชี่ยอะไรเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ 6,000 wallet นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยคุณสามารถได้รับ 6,000 ใน 3 วันโอ้ใน 3 วันเราถึงจะรับได้นะครับ ผมขอแคปรูปไว้ก่อนนะนี่ผมแคปรูปไว้ นะ จะทำเป็นปกคลิปนะครับ อันนี้ผมต้องบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกมที่ผมได้เล่นไปแล้วนะ อันนี้ผมมาอัดเสียงเป็นของตัวเองนะครับ คลิปนั้นผมก็อัด คลิปนี้ผมอัดเสียงเอง ไม่ได้เอามาจากคลิปต้นนะครับ อันนี้นะ มัน 6,000 ก็จริงนะครับ 3 วันเราต้องดูวิดีโอให้ครบ 150 วิดีโอนะครับ เราถึงจะได้รับ 6,000 นะครับ หลังจากที่เราได้เงิน 6,000 มาเสร็จ หลังจากที่ดูวิดีโอ 40 กว่าวิดีโอ แล้วก็ได้เงิน 6,000 ได้เงิน 6,000 แล้วเราต้องดูวิดีโอให้ครบ 150 วิดีโอก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะได้จริงไหมนะครับ แต่ผมก็นั่นแหละ 550 วิดีโอ ใครอยากได้ก็จัดเอาเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องของโออิชิด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ไป